สวัสดีครับ สืบจากพระวันนี้ เป็นตอนถอดรหัส ไอ เอส โอ นะครับ อ่า หลายๆท่านเนี่ย เคยได้ยินแต่คำว่า ไอ เอส โอ ไอ เอส โอ มีระบบ ไอ เอส โอ นะครับ แต่ก็ไม่ได้เจาะลึกไปนะครับว่า ไอ เอส โอ นั้นมันคืออะไรนะครับ เขาบอกว่า ไอ เอส โอ แล้วก็ ไอ เอส โอ ตามเข้าไปนะครับ อืม เดี๋ยวผมจะเจียระไนให้นะ ไอ เอส โอ เนี่ย ภาษาอังกฤษมันมาจากคำว่า International Organization for Standardization นะครับ อ่า ก่อตั้งขึ้นในปี สองสี่เก้าศูนย์ นะครับ อ่า เป็นการรวมตัวกันก่อตั้งขึ้นมานะครับ เพื่อมันเป็นมาตรฐานการวัดองค์กรต่างๆนะครับ เพื่อรับรองระบบการบริหาร และการดำเนินงานขององค์กรในแต่ละประเทศนะครับ เพื่อที่จะให้เป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วโลกนะครับ อืม ทีเนี้ยระบบ ไอ เอส โอ เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรกับพระยังไง ก็คือว่าหลังๆมาเนี่ยผมเห็นระบบเนี่ยเขาเอามาใช้เกี่ยวกับการตรวจสอบพระกันนะครับ โดยเฉพาะพระสมเด็จวัดระฆังนะ มันเกี่ยวข้องได้ยังไงนะครับ อืม ใน ใน ในพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย เขาก็จะมีมวลสารนะครับ ที่เกี่ยวกับโลหะนะ เกี่ยวกับโลหะนะครับ ไอ้เครื่องตรวจสอบพระสมเด็จเนี่ย อ่า เขาก็สามารถที่จะตรวจหาโลหะได้นะครับ ตรวจหาโลหะได้นะครับ ทีเนี้ยช่องตรงเนี้ย อ่า เขาเห็นช่องตรงนี้ในการที่จะสามารถตรวจโลหะได้ เขาก็ใช้เครื่อง ใช้เครื่องมือใช้เทคโนโลยีเข้ามานะครับ ใช้วิทยาศาสตร์เข้ามานะครับ ในการตรวจสอบ แต่ถามว่ามันตรวจสอบได้ไหม วันนี้จะเร็วหน่อยนะครับ อ่า จะเร็วหน่อยนะ ถามว่าตรวจสอบได้ไหม ระบบหรือว่าเครื่องมือในการตรวจสอบเนี่ย มันตรวจสอบได้นะครับ ตรวจสอบได้ แต่มันแค่เบื้องต้นนะครับ เบื้องต้น เป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งของการตรวจสอบหาพระแท้นะครับ มันเป็นแค่องค์ประกอบนะครับ อ่า มันไม่ได้ว่าตัดสินได้นะ มันเป็นแค่องค์ประกอบนะครับ ระบบ ไอ เอส โอ เนี่ย จริงๆแล้วระบบเนี่ยเขาไม่เกี่ยวนะ ระบบเขาแค่รับรองเฉยๆนะครับ อ่า ระบบเนี่ยเขารับรองเครื่องมือในการตรวจเฉยๆนะครับ ว่าได้มาตรฐานไหม ผมยกตัวอย่างเช่น เอ่อ ผมยกตัวอย่างเช่น พวกมอกนะครับอ่ามอก อยพวกเนี้ยก็เป็นเขาเป็นเขาก็เป็น ระบบรองรับเหมือนกันนะครับอ่าเครื่องมือที่คุณตรวจสอบจะต้องได้มาตรฐานนะครับ อ่าแล้วมันก็จะมี calibrate นะครับมีการ calibrate นะ ตรวจสอบว่าเครื่องมือเนี้ยมันยังใช้การได้ดีอยู่ไหมนะครับ อธิบายง่ายๆก็คือก็คือมาตรวจสอบเครื่องอีกทีหนึ่งอ่ะอ่าตรวจสอบเครื่องอีกทีว่าเครื่องตัวนี้มันยังใช้ได้อยู่ไหม หลายๆท่านอาจจะไม่อาจจะไม่คุ้นอาจจะไม่เข้าใจเกี่ยวกับระบบพวกนี้นะครับแต่ผมได้ทำงานห้องแลบผมจะอยู่ห้องแลบโดยตรงเลยมีประสบการณ์เกี่ยวกับด้าน ผมจะต้องวนเวียนเจอกับ ไอ โอ เอส ไอ เอส โอ ขออภัยครับ ไอ เอส โอ เนี่ยอยู่ตลอดเลยนะครับอ่าเพราะฉะนั้นผมจะรู้กลไกของเขานะครับว่าทำงานยังไงนะ อ่า ตาม สถานที่ต่างๆที่เขารับเช็คพระรับตรวจพระที่เขาโฆษณาว่ามีเครื่อง ไอ เอส โอ เนี่ยนะครับเขามีแค่เครื่องนะครับมันเป็นเครื่องตรวจโลหะ นะครับตรวจเงินตรวจทองตรวจแร่ต่างๆนะครับ อ่า แล้วก็ผมไม่รู้ว่าเขามีการตรวจ หาวัตถุ ที่มีอายุ เป็นร้อยๆปีหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะแต่ว่าที่ผมเห็นเนี่ยที่ผมศึกษาเข้าไปเนี่ยคือเขามีแค่เครื่องมือ ตรวจสอบโลหะนะครับ อ่าถามว่าถ้าคนปลอมพระเขารู้ว่ามันมีอะไรอยู่บ้างเนี่ย เขาก็ใส่เข้าไปในองค์พระนะครับสมมุติว่าเอาพระปลอมมาแล้วก็ใส่พวกเงินเข้าไปใส่ทองเข้าไป ใส่ ใส่แร่ดีบุกเข้าไปใส่แร่เหล็กเข้าไป เอามันก็ตรวจได้ครับมันก็เจอมันก็ฟ้องขึ้นมาว่ามีพระองค์เนี้ยมีมีมีทองมีเงินมีโลหะมีแร่นั่นมีแร่นี่อันนี้ผมอธิบายง่ายๆให้ให้สำหรับท่านที่ อ่าไม่ค่อยเข้าใจเกี่ยวกับระบบนะครับผมจะพูดแบบชาวบ้านชาวบ้านธรรมดาเลยนะอ่าประมาณนี้นะก็คือว่า เครื่องตัวเนี้ยมันก็ตรวจออกมาว่าอ่าในพระองค์เนี้ย อ่าในพระองค์เนี้ย อ่าสมมตินะเอาพระอ่าเอาพระองค์กลางไปก็ได้สมมติเอาอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว อธิบายง่ายๆนะครับแป๊บนึงนะ อ่าสมมติคุณเอาพระองค์นี้ไปเนี่ยองค์นี้เป็นพระปลอมสมมตินะสมมติองค์นี้เป็นพระปลอมนะคุณเอาพระปลอมองค์นี้ไปแล้วคุณใส่ทองใส่เงินใส่ แร่ใส่ตะกั่วอะไรไปไปให้เต็มที่เลยแล้วคุณก็ไปตรวจ นะครับเครื่องมันเครื่องตรวจมันก็จะฟ้องขึ้นมาว่า เออในพระองค์เนี้ยมีทองมีเงินเท่านั้นกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์มีเหล็กเท่านี้มีแร่เหล็กเท่านั้นมีประมาณนี้นะครับอ่าแต่เขาไม่ได้บอกนะว่าพระองค์นี้แท้มันไม่มีการประมวลผลข้อนี้นะครับมันมีแค่ว่าในพระองค์เนี้ยมีเงินอยู่เท่าไหร่มีทองอยู่เท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ มีแร่นั้นแร่นี้อยู่เท่าไหร่แค่นั้นเองนะครับ อ่าแล้วก็การตรวจสอบวัตถุ ว่ามีอายุเท่าไหร่นะครับ บาง บางสถานที่เนี่ย บางสถาบันเขาก็ไม่มีนะครับที่ตรวจ วัตถุ ความเก่าอ่ะ ตรวจหาวัตถุความเก่าไม่มีครับบางที่ก็มีครับตอนเนี้ยเออ ถามว่าถ้าคุณเอาพวกนี้เข้าไปใส่ในพระปลอมน่ะมันก็ฟ้องหมดแหละครับมันก็มีหมดเลย ผลประมวลที่มันออกมาเนี่ย มันบอกเราแค่นั้นเองนะครับเขาไม่ได้บอกว่าเป็นพระแท้นะมันไม่สามารถดูพระแท้ได้นะครับ อ่าคุณคุณนึกออกไหมมันมีช่องโหว่อ่ะเออผมกำลังจะอธิบายว่ามันมีช่องโหว่เครื่องพวกนี้มันเป็นแค่องค์ประกอบที่สามารถตรวจสอบได้นะครับ อ่าคุณสามารถเอามาเป็นองค์ประกอบในการตรวจสอบพระแท้ได้เพราะพระแท้เนี่ยโอ้โหการตรวจเนี่ยหลายอย่างมากนะครับ ถามว่าผิดไหมไม่ผิดนะอ่าผมอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับไม่ผิดนะ อ่าเนี่ยเนี่ยสมมุติคุณเอา คุณเอาเหรียญหลวงพ่อเงินไปตรวจสอบเนี่ยอ่ะเขาก็เครื่องมันก็ตรวจสอบมาว่ามี เนื้อทองเหลืองอยู่กี่เปอร์เซ็นต์อ่ามีแร่อยู่กี่เปอร์เซ็นต์มีนู่นอยู่กี่เปอร์เซ็นต์มีนี่อยู่กี่เปอร์เซ็นต์ก็แค่นั้นเองครับ แต่มันไม่ได้ออกประมวลผลมาว่าเป็นพระแท้นะไม่ใช่นะเออคุณต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับ เขาแค่สรุปว่าในนี้มันมีโลหะอะไรอยู่บ้างแค่นั้นเองนะครับ มันแค่เป็นองค์ประกอบนะครับให้คุณพิจารณาคร่าวๆนะครับว่ามันควรจะเป็นพระแท้ หรือพระปลอมแต่ทีนี้ว่า คุณก็มีช่องโหว่นะครับเนื้อ ความเก่า นะครับซึ่งเราสามารถดูได้ด้วยตาเปล่านะ ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาเครื่องนะครับ องค์ประกอบในการตรวจสอบพระแท้มันมีหลายอย่างมากนะครับมันต้องเอามารวมกันนะทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งตาเปล่าด้วยทั้ง สิบ เอ็กซ์ ด้วยนะครับ สิบ เอ็กซ์ ด้วยทั้งกล้องขยายด้วยนะครับ ทั้งการตรวจสอบ หามวลสาร หาแร่ในองค์พระด้วยนะครับมันหลายอย่างนะมันต้องมันต้องเอามารวมกันหมดเลยนะครับ ฝ่าจะมันจะสรุปได้เนี่ยไม่ใช่ว่าใช้เครื่องอย่างเดียวแล้วสรุปว่าเป็นพระแท้มันไม่ได้นะครับมันหลายอย่าง แล้วยิ่งตามซอกเนี่ยพระโดยเฉพาะสมเด็จวัดระฆังเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง เนื้อพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยหรือว่าพิมพ์พระสมเด็จวัดระฆังโดยเฉพาะโดยเฉพาะผ้าผงเนี่ยโอ้โหมันจะมีซอกเล็กซอกน้อยข้างในอีกนะครับซึ่งคุณไม่สามารถตรวจได้นะ อ่า คุณไม่สามารถตรวจได้นะครับเพราะฉะนั้นมันมันเป็นแค่ส่วนประกอบในการตรวจหาพระแท้ถามว่าผิดไหมไม่ผิดนะครับสามารถตรวจได้ ตรวจได้แต่ไม่สามารถฟันธงเป็นพระแท้หรือพระปลอมได้นะ อ่าคุณนึกตามไปด้วยนะครับว่า คนทำปลอมเนี่ยพอเขารู้ว่าเอาเครื่องนี้มันมันตรวจ หาโลหะชนิดนั้นทีนี้เอาเขาก็ใส่เข้าไปครับมันก็จบแล้วครับ เครื่องมันก็ตรวจออกมาตามนั้นนะครับอ่าแล้วก็ในการที่เขา calibrate เครื่องเนี่ยเราก็ไม่รู้ด้วยว่าเขา เอาตัวอย่างที่ไหนมาเอา sample ที่ไหนมาตรวจ นะครับ sample ของเขาเองหรือของใครเราก็ไม่รู้นะครับ ในองค์กรนั้นๆนะเราจะต้องเราจะต้องเข้าไปลึกดูตรวจสอบเข้าไปลึกถึงถึง sample ที่เขาที่เขา calibrate เครื่องด้วยนะว่าเขาเอาอะไรมา calibrate นะครับ ถ้าเขาไปเอาพระปลอมมา calibrate มันก็คือตรวจพระปลอมได้หมดเลยนะครับมันจะกลายพระ มันจะกลายเป็นพระปลอมหมดเลยนะถ้าเขาเอาพระปลอมมา calibrate อ่ะเออ ในเครื่องแต่ละเครื่องเนี่ยถ้าคุณต้องเอาคุณต้องเอาพระแท้มา calibrate นะนี่ผมพูดอย่างนี้เดี๋ยว คนที่ไม่เข้าใจก็จะเข้าใจยากนะ calibrate ก็คือการการการตรวจสอบเครื่องนะครับแล้วก็ sample เนี่ยมันก็คือตัวอย่าง ตัวอย่างใน ตัวอย่างในการที่จะวัดนะครับคุณจะต้องมีตัวอย่างอย่างหนึ่งนะครับอ่าผมยกตัวอย่างง่ายๆนะ สมมติคุณจะรู้ได้ยังไงว่ากิโลเนี่ย มันไม่โกงนะครับคุณต้องมีตัวอย่าง sample อ่ะ อ่าเขาเรียกตัวอ่าตัวอย่างอ่ะผมผมไม่พูด sample นะเดี๋ยวงงนะ ตัวอย่างข้าวคุณต้องมีข้าวสารหนึ่งกิโลนะครับอ่าเพื่อที่จะตรวจสอบกิโลอันเนี้ยว่า กิโลอันเนี้ยมันตรงไหมมันโกงเขาไหมนะครับคุณต้องมีข้าวสารหนึ่งกิโลข้าวสารจะต้องเป็นหนึ่งกิโลจริงๆนะเออไม่ใช่ว่าไปหัวกันข้าวสาร ไปเอาข้าวสาร มีอยู่กิโลครึ่งหรือกิโลสองขีดอะไรไม่ได้นะคุณข้าวสารข้าวสารตัวอย่างนั้นจะต้องเป็นข้าวสารหนึ่งกิโลจริงๆนะครับเออแล้วเอาไป calibrate เครื่อง เอาไปทดสอบเครื่องนะครับว่าเออมัน มันชั่งแล้วมันหนึ่งกิโลใช่ไหมอ่าถ้ามันหนึ่งกิโลตรงกันปุ๊บ เขาก็จะตีตาเลยว่า กิโลอันนี้ใช้ได้นะครับได้มาตรฐานอ่า ไอ เอส โอ ก็เหมือนกันก็ระบบคล้ายๆกันนะครับเขาเป็นระบบรับรองรับรองนะครับรับรองเครื่องอันนั้นมันเป็นแค่เครื่องตรวจโลหะนะครับมันไม่ใช่เครื่องตรวจพระ อ่าโอเคนะ ทีเนี้ยถ้าคุณยังไม่เชื่อผมนะคุณก็กลับไปถามเจ้าของ เจ้าขององค์กรได้เลยนะครับ อ่า สถาบันไหนก็ได้นะครับคุณเข้าไปถามเขาเลยว่าเครื่องเนี่ยมันตรวจพระแท้มันฟ้องมาเลยไหมว่าพระแท้หรือพระปลอมเขาไม่ได้ฟ้องเขาไม่ได้บอกพระแท้หรือพระปลอมนะครับเขาบอกแค่โลหะ เปอร์เซ็นต์ของโลหะเป็นโลหะชนิดไหนแค่นั้นเองนะครับอ่ามันไม่ได้ตัดสินว่าพระแท้พระปลอมนะ เพราะฉะนั้น คุณต้องไปตรวจสอบ ด้วยสายตาอีกนะครับ สิบ เอ็กซ์ สิบสอง เอ็กซ์ แล้วก็หลักของธรรมชาติขาดไม่ได้เลยและกรรมวิธีการสร้างของต้นตำรับก็ขาดไม่ได้ ไม่ใช่ว่าคุณไม่มีอะไรเลยนะครับ หลักฐานของธรรมชาติไม่มี ความเก่าไม่ได้ นะครับ แล้วก็กรรมวิธีการสร้างของต้นตำรับก็ไม่ได้ไม่มีแล้วคุณมีแค่โลหะอย่างเดียว มันไม่ได้นะครับคุณก็จะเล่นได้เฉพาะในกลุ่มของคุณแค่นั้นเอง นะครับแต่คุณจะมาเล่นในกลุ่มสากลนี่มันไม่ได้มันหลายอย่างมากนะครับเออเข้าใจแล้วนะ โหแล้วพระแท้นี่มันปลอมกันไม่ได้นะครับคุณจะโอ้โหเนื้อนี่แข็งกระด้างเลยแล้วมามีใบ มีใบ มีใบ มีมีใบทดสอบมาว่าเออมีโลหะอยู่กี่ชนิดชนิดชนิดแล้วจะมาบอกว่าเป็นพระแท้มันไม่ได้นะครับไม่ได้นะถ้าความเก่าคุณไม่ได้กรรมวิธีการสร้างจากต้นตำรับไม่มี มันก็จบนะครับมันจบ อืม มันจบนะครับเพราะฉะนั้น พระโดยเฉพาะสมเด็จวัดระฆังเนี่ยโอ้โหทุกอย่างเลยนะครับ ทุกตารางนิ้วเลยโดยเฉพาะลายน้ำลายพิมพ์เนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมขอแก้ตัวให้กับเซียนหน่อยนะเอาเดี๋ยวผมแก้ตัวให้หน่อยนะ จริงๆแล้วไม่อยากจะยุ่งเลยเพราะ มันจะเข้าตัวผม แต่ไม่พูดไม่ได้ไม่พูดไม่ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ อ่า บางคน ผมเห็นนั่นหลายๆท่านนะด่า ด่าเซียนว่า พระไม่มีตำหนิไม่มีพิมพ์ ผมขอยืนยันตรงนี้นะ ว่าพระเขามีลายพิมพ์นะครับมีพิมพ์นะมันมีพิมพ์นะครับมันไม่ใช่ตำหนิมันมีพิมพ์ อ่าแล้วพิมพ์ถ้ามันอยู่ตามซอกตามซอยเนี่ยไอ้เครื่องตรวจ ไอ เอส โอ นี่ก็ไม่สามารถที่จะตรวจสอบได้นะครับอ่ามันยืนยันไม่ได้เพราะพระเขามีพิมพ์นะครับ ผมเห็นนะหลายๆท่านเลยชอบเวลาใครบอกว่าพระมีพิมพ์มีตำหนิเนี่ยชอบไปด่าเขา เออชอบไปด่าเขา เขาพูดถูกแล้วนะครับอ่าผมยืนยันว่าเขาพูดถูก เออทั้งๆที่ผมเนี่ยไม่พูดก็ได้นะเพราะว่ามันมีคนต่อต้านมากเลยเกี่ยวกับเรื่องพิมพ์เนี่ย เออ เดี๋ยวพอผมพูดไปจะหาผมเพี้ยนอีกคนไม่ใช่นะผมขอยืนยัน นะครับ ขอแก้ตัวให้เซียนเขาหน่อยนะว่าพระเนี่ยเขามีพิมพ์นะครับมันเหมือนกับแบงก์อ่ะ อ่าเหมือนธนบัตรเราเนี่ยคุณแน่จริงนะคุณปลอมธนบัตรเลย อ่าคุณแน่จริงคุณปลอมแบงก์เลยนะครับคุณปลอมไม่ได้นะครับมันมีลายน้ำ พระสมเด็จวัดระฆังก็เช่นกันเขามีลายน้ำนะครับ เอาง่ายๆเลยคุณคิดคุณไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะนะครับสมเด็จร้อยปีปีสองพันห้าร้อยสิบห้านะคุณยังปลอมไม่ได้เลยแล้วคุณจะไปปลอม พระร้อย แปดสิบปีร้อยเก้าสิบปีของสมเด็จท่านนะคุณไม่มีทางปลอมได้นะครับเขามีลายน้ำนะมันเป็นศาสตร์เชิงลึกนะครับคุณไม่ได้ศึกษากันแค่นั้นเอง สมเด็จพุทธาจารย์นะผมเคยบอกหลายรอบนะเกี่ยวกับเรื่องนี้เออ คุณแน่จริงนะคุณปลอมแบงค์เลยอะ ถามว่าคุณปลอมได้ไหมแบงค์อะไม่ได้นะครับลายน้ำมันซับซ้อนมากเลย มันเป็นศาสตร์ชนิดเดียวกันนะครับสมเด็จท่านนั้นใช้ศาสตร์พญาลวง ทำพิมพ์สอนพิมพ์ครับสอนกันเข้าไปนะครับ แล้วผมขอยืนยันเลยว่ามันมีพิมพ์จริงๆนะครับและผมเห็นเลยเห็นด้วยตาตัวเองเลยว่าถ้าทั้งพระแท้จากกุที่ออกมาเนี่ยเพราะผม พระที่ออกมาจากกุในพระบรมมหาราชวังเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ พระที่ออกมาจากกุเนี่ยเขามีลายพิมพ์นะครับมีลายพิมพ์นะ แล้วผมก็ไป ไปเปรียบเทียบกับพระของวัดระฆังที่เขาเอาออกจากแสดงอ่ะ ที่เป็นรูปภาพอ่ะที่เป็นปฏิทินอ่ะผมก็พยายามไปเปรียบเทียบไปสังเกต เขามีลายพิมพ์นะครับแล้วมันชัดมากเลยแต่ถ้าเป็นพระย้อนยุคหรือว่าพระปลอมหรือพระทำขึ้นมาใหม่มันไม่ชัดนะครับแต่ถ้าเป็นพระยุคนั้นเนี่ยมันชัดจริงๆนะครับ ผมยืนยันเพราะผมเห็นด้วยตาตัวเองผมไม่ไปฟังใครมานะสไตล์ผมเนี่ยคือผมจะไม่ฟังใครเลยนะครับถ้าผมไม่เห็นด้วยตาตัวเองผมจะไม่เชื่อเด็ดขาด แล้วผมจะไม่พูดพล่อยๆไปเด็ดขาดนะครับแต่ผมเห็นด้วยตาตัวเองว่าเขามีลายพิมพ์มันเป็นศิลปะศาสตร์เชิงลึก นะครับ การทำพิมพ์ซ้อนพิมพ์เพื่อไม่ให้ปลอมแปลงได้ง่ายมันเหมือนกับสไตล์เดียวกันกับแบงค์เลยครับ คุณปลอมแบงค์ได้คุณก็ปลอมสมเด็จวัดระฆังได้อ่ะอ่าผมใช้คำนี้เลยคุณไม่สามารถปลอมได้นะครับ คุณแน่จริงนะคุณปลอมร้อยปีคุณก็รวยตายแล้ว เออคุณแน่จริงคุณปลอมพระร้อยปีเลยครับสมเด็จร้อยปีอ่ะมันปลอมไม่ได้ทุกวันนี้ยังปลอมไม่ได้เลยครับ พอโผล่พอโผล่ขึ้นมา ในกลุ่มเนี่ยเขาก็จับได้หมดแล้วเขาก็แหกกลับไปหมดแล้วครับหน้าแหกไปหมดแล้วมันปลอมไม่ได้ครับจำไว้เลย เขามีลายพิมพ์ซ่อนอยู่แล้วคุณอย่าไปว่าคนที่เขาว่ามีลายพิมพ์มีพิมพ์มีพิมพ์นะครับพิมพ์กับทรงพระมันไม่เกี่ยวกันนะผมเคยแยกผมก็อธิบายหลายครั้งแล้วนะครับว่าพิมพ์เนี่ย กับทรงพระมันแยกกันนะมันคนละอย่างกันนะพิมพ์ก็คือ แผ่นพิมพ์นะครับแผ่นพิมพ์หรือว่าลายน้ำมันมีนะครับมันมี และผมเห็นด้วยตาตัวเองเลยว่ามันเหมือนกันแล้วมันตรงกันหมดเลยคุณไล่ตารางนิ้วไปเลยสมเด็จวัดระฆังเนี่ยคุณไล่ไปเลยทุกตารางนิ้วเลยนะครับเขาจะมีลายพิมพ์ ไล่ไปเลยครับถ้ามันไม่ตรงกันจบ ไม่ตรงกันจบ ผิดเพี้ยน ไม่ได้เด็ดขาดเลยนะครับเพราะมันมันออกมาจากบล็อกเดียวกันพิมพ์เดียวกัน เออนี่ผมก็เสี่ยงมากเลยนะเนี่ยแต่ผมก็ต้องทำเพราะมันเป็นเรื่องที่ถูกต้อง อ่า คนที่ไม่เข้าใจอาจจะด่าผมนะหาว่าผมเพ้อเจ้อเพี้ยนนะ มันไม่ใช่นะครับผมเห็นด้วยตาตัวเองเลยว่า พระที่ออกมาจากกรุเนี่ยเนี่ยพระที่ออกมาจากกรุเนี่ยเนี่ยเนี่ย กับพระของวัดระฆังเนี่ย มันมีลายพิมพ์ครับแล้วมันเหมือนกันเดะเลยเหมือนกันเดะแต่ผมบอกไม่ได้ผมขออภัยนะผมบอกไม่ได้นะครับไม่งั้นนะอันตรายมากเลยผมก็อันตรายด้วยเซียนเขาก็อันตรายด้วย เพราะคนปลอมพระใจบาปเนี่ยเขาก็จ้องอยู่แล้วนะครับงานการนะไม่ทำไม่หากินสุจริตจ้องเลยจะปลอมพระขาย เวรกรรมนะครับ แล้วเนี่ยแผ่นดินไหวด้วย ใครทำเวรทำกรรมไว้ก็ คุณก็ระวังกันให้ดีก็แล้วกัน อ่า ผมจะย้ำเหมือนอ่าขออภัยผมจะย้ำเหมือนเดิมนะเนี่ยว่าพระเขามีลายพิมพ์มีลายพิมพ์มันผมจะย้ำอยู่ตลอดอย่างเงี้ยจนกว่าคุณจะเข้าใจ นะครับ เป็นเป็นลักษณะมันมันเป็นศาสตร์ลึกเชิงลึกนะครับอ่าซึ่งซึ่งสมัยเนี้ยมันไม่มีแล้วเออแล้ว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 ผมเห็นแล้วผมผมจะบอกให้นะหลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเงินท่านก็ใช้ศาสตร์ตัวเดียวกับสมเด็จ พุทธจารย์โตนะครับตอนแรกผมก็ไม่รู้ผมเห็นศาสตร์แล้วผมก็งงว่าทำไมสมเด็จเอ้ยทำไมอ่าหลวงพ่อเงินเนี่ย ท่านใช้ศาสตร์ตัวเดียวกับ อ่า สมเด็จพุทธจารย์โตอ๋อหลวงพ่อเงินท่านเป็นลูกศิษย์นะครับแล้วก็หลวงพ่อแพรด้วยนะเออ ผมอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่ หลวงพ่อเงินหลวงพ่อแพร ใช้ศาสตร์ตัวเดียวกันเลยครับกับสมเด็จพระพุทธจารย์โตเลย ผมก็งงมากเลยว่าหลวงพ่อแพรมาเกี่ยวทำไมท่านถึงมีศาสตร์ตัวตัวนี้โอ้โหผมไปสืบหลวงพ่อแพรคือ ท่านนับถือสมเด็จพระจารย์โตมากนะครับท่านถึงได้มีศาสตร์ของสมเด็จพระจารย์โตนะครับ อ่ามันเป็นศาสตร์พญาลวงครับ มันเป็นศาสตร์พญาลวงมันการมันเป็นการทำพิมพ์ซ้อนพิมพ์อ่ะ ผมพูดนี่เป็นครั้งที่ร้อยแปดแล้วนะแต่หลายๆท่านไม่เข้าใจโดยเฉพาะพวกคนทำพระปลอมสมัยก่อนเนี้ยโอ้โหปลอมปลอมพระมาได้เละเทะมากเลยผมขอ ผมขอติเลยนะครับว่าคุณทำพระปลอมมาได้เละเทะได้ห่วยแตกมากๆเลย นะครับสมัยนี้ยังค่อยยังชั่วหน่อยนะครับพระปลอมสมัยนี้ยังค่อยยังชั่วหน่อยสมัยก่อนเนี่ยดูไม่ได้เลย เก๊แต่ไกลเลยนะครับ แล้วยิ่งเขาไม่รู้ศาสตร์พวกนี้ด้วยยิ่งไปกันใหญ่เลย มองเซียนที่เขาเก่งๆเนี่ยเขามองปุ๊บเนี่ยเขารู้เลย แล้วคุณไปว่าเขามั่วไม่ได้นะเพราะเขาเขาเรียนรู้ศาสตร์พวกนี้นะครับ อ่า พอใจคุณบาปแล้วคุณก็ไม่รู้ศาสตร์พวกนี้นะครับ โอเคนะอ่ะเราก็ไหลกันมา มามานานมากแล้วอ่ะผมย้อนกลับไปที่ I ไอ เอส โอ หน่อย ผมขอสรุปเลยนะเออเนี่ย อ่า เอาสรุปง่ายๆเลยนะครับมันมัน ไอ เอส โอ เนี่ยมันไม่สามารถที่จะบอกพระแท้พระปลอมได้นะอ่าเพราะว่ามันเป็นเครื่องมือที่จับ ตรวจโลหะแค่นั้นเองนะครับ แต่ในเรื่องของลายพิมพ์เขาก็จับไม่ได้ นะครับเขาจับลายพิมพ์ไม่ได้ อ่าเขาจับลายพิมพ์ไม่ได้นะครับมันมีลายพิมพ์นะพระน่ะ อ่า เดี๋ยวบางคนบอก อ่าอ่าอ่าคือมันเป็นสไตล์ของผมนะยังไงผมขออภัยด้วยนะถ้าถ้ามันไม่มีอาอาเออเนี่ยคือมันไม่ใช่ผมนะครับมันคือตัวปลอมเลยนะ อ่า เนี่ย ผมพยายามย้ำเรื่องนี้อยู่ตลอดตลอดตลอดเลยนะครับ โดยเฉพาะหลวงพ่อแพรที่แรกผมตกใจเลยว่าเอ้ย ทำไมหลวงพ่อแพรใช้ศาสตร์ตัวนี้มันเป็นศาสตร์ตัวเดียวของสมเด็จจารย์โตนะอ๋อท่านนับถือสมเด็จจารย์โตนะครับ ท่านนับถือ อ่าแล้วโดยเฉพาะหลวงพ่อเงินเนี่ยใช้ศาสตร์ตัวนี้เลยเพราะว่าหลวงพ่อเงินท่านเป็นลูกศิษย์ของสมเด็จจารย์โตนะครับ มันเป็นศาสตร์ตัวเดียวกันครับ เป็นศาสตร์ตัวเดียวกันเดี๋ยวคนไม่เข้า เนี่ยที่ผมยกตัวอย่างเกี่ยวกับเรื่องพิมพ์มาก็เพราะว่า ผมกำลังจะอธิบายให้ฟังว่า พระเขามีพิมพ์นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่มีพิมพ์ก็คือจบต่อให้คุณบอกว่าคุณมีเงินอยู่เท่านี้กี่เปอร์เซ็นต์มีทองอยู่เท่านี้ มีดีบุกอยู่เท่านั้นมีแร่ เหล็กไหลอยู่เท่านี้ มันก็ไม่สามารถที่จะตรวจสอบพระแท้ได้นะครับหรือบอกว่าเป็นพระแท้ได้นะแล้วพระปลอมสมัยเนี้ยโอ้โหใส่นั่นใส่นี่เข้ามาเยอะแยะหมดเลยแต่เนื้อพระมันไม่ได้มันแข็งกระด้างเลย พระไม่กิบเลยนะครับ เออแล้วคุณ จะมาอ้างอิงแบบนี้ไม่ได้นะเงินก็เข้า สถาบันเขาไปฟรีๆโดยที่คุณก็ คุณก็เล่นกันเองอ่ะเออผมใช้คำนี้แล้วกันไม่อธิบายเยอะแหละถ้าคุณถ้าคุณยังดื้ออยู่นะครับถ้าไม่เข้าใจในสิ่งที่ผมอธิบายเนี่ยคุณก็เล่นกันได้เฉพาะกลุ่มกลุ่มพระหีบอ่ะเออ แต่ถ้าคุณจะเล่นเป็นสากลอ่ะคุณจะต้องมีทุกอย่างองค์ประกอบจะต้องครบเลยนะครับไล่ไปทุกตารางนิ้วเลย ทั้งความเก่าทั้งกรรมวิธี นะครับ ทั้งโลหะก็ตรวจได้อ่าคุณก็เอาเอาเอาเข้ามาอ้างอิงด้วยก็ได้เข้าสถาบันไปนะครับแล้วก็เอามาอ้างอิงได้เอามาเป็นองค์ประกอบเป็นเอกสารประกอบได้นะครับแต่พระองค์นั้นมันจะต้องครบสูตรเลยนะครับความเก่ากรรมวิธี นะครับโลหะเปอร์เซ็นต์โลหะอะไรอย่างเงี้ย มันต้องทุกอย่างเลย นะครับ เออบางคนรั้นเนี่ยฟาร์มเก่าไม่ได้นี่ก็จบแล้วนะครับเออต่อให้ ต่อให้คุณมี ใบรับรองจากสถาบันก็แล้วแต่นะครับแต่ฟาร์มเก่ามันไม่ได้อะคุณก็ต้องเล่นกันได้เฉพาะกลุ่มคุณนะครับคุณไม่สามารถที่จะเข้าสู่สากลได้ นะครับอ่า เห็นไหมเนี่ยคุณดูเนี่ย ใครไม่เคยเห็นแตกลายงาของแท้เนี่ยดูครับเนี่ย อ่าเนี่ยถ้าพระคุณไม่ได้เก่าอย่างนี้ก็จบนะครับ จบเลย อ่า อ่าถ้าพระคุณไม่ได้เก่าก็จบเลยนะครับ เนื้อมันต้องได้มันมันต้องทุกอย่างนะอย่างที่ผมเคยบอกนะครับ อ่าเดี๋ยววันนี้ผมจะไวหน่อย วันนี้จะไวหน่อยนะครับ โอเคนะผมสรุปผมสรุปเลยนะครับ อืม เนี่ย ขยายให้ เห็นไหมครับมีการทับซ้อนกันเห็นไหมนี่เนื้อสมเด็จวัดระฆังแท้นะแล้วดูเดี๋ยวฉ่ำเลยนะครับ อ่า สมเด็จเบญจรงค์ อ่าถ้าฟาร์มเก่าคุณไม่ได้แต่คุณจะเอาแค่ ผลตรวจสอบโลหะมาไม่ได้นะครับ อันนี้ผมอธิบายแบบชาวบ้านชาวบ้านเลยนะ อ่าท่านไหนที่ไม่เข้าใจหรือว่ามีข้อสงสัยก็สามารถที่จะชี้แจงหรือว่าคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับอ่าผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ เป็นรายบุคคลไปนะ โอเคนะครับผมสรุปเลยนะว่าไอ ระบบ ไอ เอส โอ เนี่ยเขาเป็นระบบรับรองมาตรฐาน เครื่องมือที่คุณตรวจพระนะครับมันไม่ใช่ว่าเป็นระบบตรวจพระแท้พระปลอมนะไม่ใช่นะเออ พระแท้พระปลอมเนี่ยมันหลายอย่างมากนะครับคุณจะต้องเอาเข้ามาประกอบรวมกันให้ได้นะครับทั้งหมดเลยนะทุกตารางนิ้วเลยนะทั้งลายพิมพ์ด้วยนะครับ ทั้งโลหะด้วยเนี่ยอย่างเงี้ยอ่ะสมมุติว่าถ้าเป็นพระปลอมเนี่ยเขาก็ใส่เต็มไปหมดแหละครับอย่างเงี้ย เห็นไหม แต่อันเนี้ยเป็นเป็นพระที่ออกมาจากกรุในพระบรมมหาราชวังนะครับเป็นเป็นรอยนิ้วมือเจิมนะเนี่ยจะมีเศษแร่น้ำมีเศษเจ้าน้ำเงินเศษเงินเศษทองเศษนาคเศษดีบุกเศษสังกะสี นะครับเศษแร่เหล็กไหล นะครับ โหเยอะแยะมากมายแล้วก็มีเศษตะไคร่ด้วย เนี่ยดูดิ แต่เขาเล็กมากนะครับเล็กมากนะเนี่ย สามารถตรวจได้แค่เศษเศษโลหะพวกนี้นะครับแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นพระแท้หรือพระปลอมนะโอเคนะ เออ วันนี้สั้นหน่อย เข้าใจแล้วนะครับว่ามันไม่ได้บอกนะครับว่าเป็นพระแท้หรือพระปลอมนะไอ้ระบบ ไอ เอส โอ นะมันเป็นแค่ระบบรับรอง อ่าแล้วก็มีหลายๆท่านแนะนำว่าให้ผมเนี่ยพยายามมีสคริปต์นะครับจดสคริปต์มาเพราะว่ากลัวว่าผมเนี่ยจะพูดวนไปวนมาแต่ผมขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า อ่าข้อมูลมันอยู่ในหัวผมหมดเลยนะครับมันอยู่ในหัวผมหมดเลยถ้าผมพูดวนไปวนมายังไงผมขออภัยด้วยนะอ่ามันผมไม่มีสคริปต์นะครับมันจะอยู่ในหัวหมดเลย โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ